CUKTECH มาแล้วกับ adapter charger ตัวแรง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับกับตัวประสบการณ์ที่ผมเองได้ใช้งานตัวผลิตภัณฑ์ของตัวแบรนด์ CUKTECH นะครับกับ adapter charger นะครับรุ่นโมเดล AD 1003 นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ากับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเป็นไงครับ ขนาดเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับและเหมาะกับการพกพาใช้งานนอกสถานที่อย่างแน่นอนนะครับก็เรียกว่าตัว adapter charger นะครับผมเองก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดล หลากหลายชนิด หลากหลายประเภทนะครับแล้วก็ตัว adapter charger ที่ผมมักจะต้องหยิบเอาไปใช้งานนอกสถานที่บ่อยๆนะครับนั่นก็คือตัว adapter charger ที่มันมีตัวพอร์ตเชื่อมต่อมากกว่า1นะครับมากกว่า 1 พอร์ตก็คือมันสามารถจ่ายการชาร์จอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเนี่ยได้มากกว่า 1 ชนิดนั่นเองนะครับซึ่งผมเองก็ยังคงใช้ตัวเทคโนโลยีเก่าๆอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับที่ผมมักจะเอาไปใช้งานทั้งในประเทศเอง หรือว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับแต่พอได้ตัวของ CUKTECH นะครับตัวรุ่นโมเดล AD 1003 ตัวนี้เข้ามานะครับโอ้โหทำให้ชีวิตในเรื่องของการใช้งานนะครับกับอุปกรณ์ device เยอะแยะต่างๆ มากมายเนี่ยมันมีความสะดวกและมีความรวดเร็วมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าตัวเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในตัว AD 1003 โมเดลรุ่นนี้ของทาง CUKTECH นะครับต้องบอกเลยว่ามันจัดเต็มจริงๆนะครับทั้งในแง่เรื่องของตัว performance ประสิทธิภาพกำลังไฟที่จ่ายออกมาได้นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบต่างๆที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับรองรับกับอุปกรณ์ device ต่างๆนะครับแถมในเรื่องของตัวกำลังไฟนั้นหายห่วงนะครับกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เรียกว่าครบครันนะครับเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนๆดูเลยนะครับกับตัวพอร์ตเชื่อมต่อมีทั้งแบบ Type A นะครับใครที่ใช้อุปกรณ์เก่าๆอยู่ก็ยังคง support นะครับหรือจะเป็นตัวพอร์ตแบบ USB แบบชนิด Type C นะครับที่มีให้มาถึง 2 ช่องนะครับส่วนในเรื่องของตัวสเปคของการใช้งานนะครับกับอุปกรณ์ device ต่างๆ นั้น มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองค่อยมาชมกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะทึ่งเลยก็คือความเร็วนะครับเพราะกำลังไฟที่มันจ่ายออกมาได้ระดับน้องๆ100 วัตต์เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับมันทำให้การชาร์จไอ้เจ้าตัว power bank นะครับขนาดความจุ 20,000 มิลลิแอมตัวนี้นะของแบรนด์ CUKTECH ด้วยเนี่ยโอ้โหชาร์จเร็วมากเลยนะครับใช้เวลาจาก 0%ถึง 100%นะครับใช้เวลาเพียงแค่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงตีไว้เป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ2 ชั่วโมงนะครับเต็มทันทีแล้วก็พร้อมที่จะเอาอะแดปเตอร์ขนาด 20,000 มิลลิแอมเนี่ยเอาไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับก็ถือว่าความเร็วในการชาร์จเนี่ยโอ้โห ทึ่งน่าทึ่งมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมเองเอาไปใช้กับอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับและประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลยภายในกล่องไม่มีอะไรเยอะมากมายนะครับมีแค่ตัวอะแดปเตอร์และก็คู่มือของการใช้งานและตัวปลั๊กนั้นก็โดน built-in เข้ามาแบบขาตะเกียบคู่ที่พับเก็บได้แรงดีดนั้นรู้สึกแข็งแรงมั่นคงเลยทีเดียวนะครับตัวอะแดปเตอร์รุ่นนี้ก็มีหลากหลายสีสันเลือกได้ตามชอบขนาดเล็กพกพาง่ายตัวเทคโนโลยีรองรับการชาร์จเร็ว PPS 100 วัตต์ก็มีมาให้หรือจะเป็นตัว Hyper Charge 120 วัตต์ และยังสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์ พร้อมๆกันพอมีตัวพอร์ต USB Type C มาให้ 2 ช่อง Type A อีก 1 ช่อง ในด้านของการทดสอบใช้งานก็ต้องนี่เลยนะครับ กับอุปกรณ์หนักสาย gaming เครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally X ก็ใช้เวลาในการชาร์จด้วยตัวพอร์ตเชื่อมต่อเพียงพอร์ตเดียวนะครับ จาก 0% ถึง 100% ใช้เวลาไปประมาณทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 20 นาที ก็ถือว่าเร็วมากเลยทีเดียวทำให้ลืมตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมากับตัวเครื่อง ROG Ally X ไปได้เลยนะครับ เพราะตัวอะแดปเตอร์ charger CUKTECH รุ่น AD 1003 ตัวนี้ นอกจากจะมีขนาดเล็กที่กระทัดรัดแล้วก็ยังมีตัวพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาเพิ่มอีก 2 ช่อง จึงสามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ พร้อมกันได้อีก 2 ชนิด แต่ก็ต้องศึกษาเรื่องกำลังไฟที่จ่ายออกไปด้วย ซึ่งจะมีการอธิบายไว้ในตัวคู่มืออยู่แล้ว เช่นหากใช้แบบ multi-port พร้อมกัน 2 ช่อง อย่างการใช้ตัวพอร์ต Type C ตัวช่องหนึ่งจะปล่อยกำลังไฟได้ 67 วัตต์ และอีกช่องจะได้สูงสุด 33 วัตต์ หากใช้ตัว Type C 1 ช่อง ตัว Type A 1 ช่อง ตัว Type C จะปล่อยได้ 67 วัตต์ ตัว Type A จะปล่อยได้สูงสุด 22.5 วัตต์ ส่วนจะใช้แบบเต็ม max พร้อมกันทั้ง 3 ช่องเลย ก็จะได้ 45 วัตต์ 33 วัตต์ และก็ 18 วัตต์ ดังนั้นหากใช้การชาร์จมากกว่า 1 พอร์ต ตัวความเร็วก็จะได้ลดหลั่นกันไปนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนก็ควบคุมได้ดี ไม่ได้มีความร้อนที่มากจนเกินไป เป็นไงล่ะครับกับการทดสอบใช้งานเจ้าตัว Adapter Charger ของตัวแบรนด์ CUKTECH รุ่น AD 1003 นะครับ ก็เรียกว่าทำให้ผมนั้นลืมกับการใช้งาน Adapter Charger แบบ Multiport ตัวรุ่นเก่าๆเดิมๆไปได้เลยนะครับ เพราะตัวเทคโนโลยีต่างๆ ที่ได้บอกเพื่อนๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความเร็วในการชาร์จนะครับ โอ้โห เรียกว่าปูดปาร์ตอย่างแน่นอนนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องศึกษากันนิดนึงนะครับ ถ้าหากจะใช้แบบ multi-port นะครับ ตัวความเร็วของตัวกำลังวัตต์ที่มันจะปล่อยออกมานั้น มันก็จะมีความเร็วที่ลดหลั่นกันไปนะครับ ซึ่งถ้าใครจะไปใช้กับอุปกรณ์ device หนักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad Laptop หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่น gaming แบบPC Handheld นะครับ ก็ต้องศึกษากันนิดนึงนะครับว่าจะลำดับความสำคัญกับอุปกรณ์ตัวไหนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับเพื่อนๆสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนข้อติล่ะมันมีไหมนะครับ จากที่ผมได้ใช้งานมานะครับ พกพาง่าย น้ำหนักเบากำลังไฟก็สูงนะครับ ก็คงมีอยู่อย่างเดียวคือในเรื่องของตัวการสกรีนนะครับกับตัวข้อมูลต่างๆ บนตัวอะแดปเตอร์เนี่ยบางทีมันตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ เวลาจะส่องอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมองซ้ายมองขวานะครับหามุมองศาเล็งกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่สายตาสั้น หรือว่าสายตาที่ดูตัวอักษรเล็กๆเนี่ยลำบากนะครับก็เนี่ยมีเพียงแค่ข้อเดียวนะครับสกรีนให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับจะ perfect เลยทีเดียว และนี่แหละครับก็เป็นการทดสอบรีวิวใช้งานตัว Adapter Charger ของตัวแบรนด์ CUKTECH นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลสงสัยตรงส่วนใดก็เข้ามาสอบถามกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับและถ้าหากต้องการที่อยากจะไปตามกันเลยนะครับผมเองก็ได้ทิ้งตัว description นะครับหรือว่าจะเป็นตัวรายละเอียดต่างๆ ไว้ในตัวรายละเอียดของตัวคลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ จะเป็นในทางเว็บไซต์ของทาง CUKTECH เอง หรือจะเป็นในทาง Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ส่วนในตัวคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันไปด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ